หนึ่ง สอง สาม แล่นเลย มื้อนี้นะครับ ก็มีโอกาสนะครับ มาติดไฟว่าวให้เสี่ยเบิ้มนะครับ โชคอุทัยนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้เพิ่นก็เฮ็ดธุรกิจเกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ ทุกๆอย่างนะครับ พี่ๆน้องๆ ข้างหน้าก็จะมีท่าทรายนะครับ สำหรับผู้ใดอยากจะมาอุดหนุนอิหยังก็ซ่างนะครับ ก็แวะมาได้นะครับ นี่ครับ อ้ายปีกหักไว้นะ โอ้ นึกว่าปีกหัก เป็นจั่งใดเสี่ย เดี๋ยวตามผมมาเบิ่งนะครับ พี่ๆน้องๆ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นพี่จ้อยนะครับ เป็นลูกน้องเสี่ยเบิ้มเฮ็ดงานอยู่นี่นะครับ เพิ่นก็มีแมคโครหลายคันนะครับ ผู้ใดอยากสั่งทรายนะครับ อยากจะสั่งทราย อยากจะเฮ็ดอุปกรณ์อิหยังก็ซ่างนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อสร้างครบวงจรก็แวะมาได้นะครับ พิกัดบ้านทุ่งขุนน้อยครับ ตำบลจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีครับผม นี่ครับ เพิ่นก็มีกองทรายนะครับ เพิ่นก็มีกองทรายนะครับ แล่นใกล้ๆก็ขึ้นมาง่ายนี่ครับ นี่ครับ โอ้ ทำท่าขึ้นไปยืนตั้งว่าวอยู่หน้านั่นนะอ้าย เทิงแมคโคร ผมจะเอารูปนี้เป็นรูปโปรไฟล์ลงช่องยูทูบผมเด้อ อ้ายเข้าไปเบิ่งไอ้บ่าวเจ๋งคนอุบลนั่น
โอ้ย เบิ่งประจำ เบิ่งอยู่เรื่อยอยู่ เอ้า โอ้ย
เอา นี่ อ้ายหันว่ามาฟังนี่
เดี๋ยว ขึ้นฮอด
อ่ะ เห็นหน้าอ้ายนำแน่ ครับ พี่จ้อย ผู้ใดสิแล่น ไอ้จ้อยบ่แล่น ครับ นี่ครับ ไอ้ทรายเพิ่นจะไปปล่อยนะครับ เอา อ้ายแล่นฝั่งใด
เอาย่างเร็วดี
เอ้า อ้ายจะแล่นนี่บ่ โอ้ ให้มันอวยไปพุ้นเองเลย นี่ครับ
เอาเตือกๆ เย็น มันละเอียด
อุ้ย หาง เดี๋ยว
มัดอันนี้
ไป ครับท่านผู้ชม โอ้ หางเสี่ยเบิ้มคือยาวคักแท้วะ ฮะ
มัน 10 กิโลอยู่ว่ะ หางว่าว
โอ้ อ้ายก็แล่นไปนี่ได้บ่ โอ้ย หาง หนึ่ง สอง สาม แล่นเลยอ้าย ติดไฟนะครับท่านผู้ชม ครับ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ครับ อ่ะเดี๋ยวเข้ามามึงนะครับ หายทรายเพิ่นกำลังจิไปเสือกนะครับบัดนี้ นี่นะครับ โอ้ห่างจากดีแต่ว่า เพิ่นไฟสูงบ่
เนี่ยมันหมัดกันอยู่
<laughs> เสือกสายพานเศร้าเหรียญแล้วเนาะ มันอยากกินมาใส่เด้อว่าวตัวนี้
ลมแห้งลมแบบแรง
ครับเหมือนมีความรู้สึกมากินมาใส่เนี่ยนะครับปรับอีกจักประมาณครึ่งเส้นน่าจะ อาการน่าจะอยู่ ระดับตรงนะครับ ปล่อยเราได้ เดี๋ยวมาเมืองกันนะครับท่านผู้ชมบัดนี้ ครับ เป็นที่เรียบร้อยครับ
ไปหางทางขวาเพราะถ้าไอ้ทางซ้ายบ่ออกหรอก ทางลูกหาง โอ้อะไรออก
มันค่อยๆไล่ไปซาๆครับไป ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไปส่ำนี้นะครับพี่น้องไปเจอกันมื้อหน้าครับสวัสดีครับ